พระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พ.ศ. 2562 มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงการจัดเก็บภาษีอสังหาริมทรัพย์ให้มีความเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเปลี่ยนจากภาษีโรงเรือนและที่ดิน และภาษีบำรุงท้องที่ มาเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งมีขั้นตอนการประเมินภาษีและการติดตามภาษีที่ชัดเจนดังนี้ ขั้นตอนการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง การสำรวจข้อมูลและจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท. เช่น เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล จะแต่งตั้งเจ้าพนักงานสำรวจ พนักงานประเมิน และพนักงานเก็บภาษี อปท. จะดำเนินการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยอาศัยข้อมูลจากกรมที่ดิน และข้อมูลที่ผู้เสียภาษีแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง จัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยแสดงประเภท จำนวน และขนาดของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นๆ การประกาศราคาประเมินและอัตราภาษี กรมธนารักษ์จะส่งราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ อปท. อปท. จะประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง และอัตราภาษีที่จัดเก็บ พร้อมทั้งรายละเอียดที่จำเป็น ก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยประมาณ เพื่อให้ประชาชนตรวจสอบ ในกรณีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างมีการใช้ประโยชน์หลายประเภท ภาษีจะคำนวณตามสัดส่วนพื้นที่การใช้ประโยชน์ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างแต่ละประเภท การแจ้งการประเมินภาษี ภดส 7 อปท. จะส่งหนังสือแจ้งการประเมินภาษี ภดส 7 ให้ผู้เสียภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ในแบบแจ้งการประเมินภาษีจะต้องมีรายการที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ราคาประเมินทุนทรัพย์ อัตราภาษี และจำนวนภาษีที่ต้องชำระ การคำนวณภาษี สูตรการคำนวณภาษี วงเล็บ มูลค่าที่ดิน บวก มูลค่าสิ่งปลูกสร้าง วงเล็บ คูณกับอัตราภาษี เท่ากับภาษีที่ต้องจ่าย มูลค่าที่ดิน คำนวณจากราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินต่อตารางวา คูณกับขนาดพื้นที่ดิน มูลค่าสิ่งปลูกสร้าง คำนวณจากพื้นที่ ตารางเมตร คูณกับราคาประเมินต่อตารางเมตร โดยพิจารณาอายุการใช้งานสิ่งปลูกสร้างด้วย อัตราภาษีจะแตกต่างกันไปตามประเภทการใช้ประโยชน์ เกษตรกรรม ที่อยู่อาศัย พาณิชยกรรม ที่ดินรกร้างว่างเปล่า และมูลค่าของฐานภาษี โดยมีลักษณะเป็นขั้นบันได การชำระภาษี ผู้เสียภาษีต้องชำระภาษีตามแบบแจ้งการประเมินภาษี ภายในเดือนเมษายนของทุกปี